สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่แสนดีนะคะ บ้านหนองยาง อำเภอโกสุมพิสัย ตำบลหัวขวาง จังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คุณพ่อบรรจงแสนยมูลนะคะ เกี่ยวกับอ่าการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไร่แสนดีนะคะ
ครับ
อยากให้พ่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมบรรจงแสนยมูลนะครับภูมิลำเนาก็เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ไปศึกษาที่รามคำแหงนะครับ แล้วก็เรียนจบปริญญาตรี จากนั้นก็ได้มาสมรสกับคุณละไมแสนยมูลนะครับ มาตั้งรกรากอยู่นี่นะครับ อยู่ที่ไร่แสนดีเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่ที่บ้านหนองยางตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ตอนนี้ก็ ห้าสิบสามขวบ ห้าสิบสามขวบแล้วนะครับ
ค่ะอยากให้พ่อพูดเกี่ยวกับประวัติของไร่แสนดี นิดนึงค่ะ
การที่เราก่อเกิดไร่แสนดีขึ้นมาเกิดจากแนวคิดที่ว่าตอนนั้นนะครับ พอเราไป ทำงานแล้วก็ อยู่ภาคอุตสาหกรรมมา ยี่สิบห้า ปี ก็เลยศึกษาแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้า จากนั้นก็ ลงมือมาทำเกษตร คือลาออกจากงานมาทำเกษตรที่นี่นะครับ ในพื้นที่ สิบสอง ไร่ อ่า ก็เลยตั้งชื่อว่าไร่แสนดี ไร่เกิดเกิดจากอะไร เกิดจากการที่ว่าเรา เราอยู่ภาคอุตสาหกรรม แล้วก็เราก็มาทำเกษตร ก็เลยใช้คำว่าชื่อไร่ แสนนี่คืออะไร พ่อบรรจงนี่นามสกุลแสนยมูล ส่วนแม่บ้านน่ะแสนวิชัย ก็เป็นการเชิดชูบูชาบรรพบุรุษทั้งสองตระกูลนะครับ อ่า อัน อันที่สามนี่คำว่าดีคืออะไร ดีคือ มันเกิดคำถามกับว่ากับการที่เรามาที่นี่ว่าเรามาทำอะไร นะครับ เราอยากจะให้ก่อเกิดคุณงามความดีในภาคเกษตรแก่แก่ชุมชนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือการเสียสละเพื่อชีวิตส่วนตัวมาทำที่นี่นะครับ เพื่อพี่น้องเกษตรกร มันจึงหมายความว่าความดีงาม ก็เลยเกิดคำว่าไร่แสนดี
ค่ะ แล้วทีนี้อยากให้พ่ออธิบายเกี่ยวกับความหมายของเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วพ่อนำมาใช้ในไร่ยังไงบ้างคะ
ทฤษฎีใหม่นี่คือแนวทางของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ถ้าตามหลักการแล้วเนี่ยเขาจะมองถึงว่า สามสิบ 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 แล้วก็สิบ พวกเราคงเข้าใจเนาะสามสิบคือเป็นที่นาเนาะสามสิบ เป็นที่น้ำสามสิบ แล้วก็เป็นสำหรับปลูกพืชผสมผสานนะครับอีก ไม้ยืนต้นอะไรมากพวกนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับเป็นคอกปศุสัตว์พวกนี้เขาจะรวมกันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้เราก็ไม่ได้ยึดถือว่าจะต้องเอา สามสิบ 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 แล้วก็สิบเสมอไปทุกอย่างทุกบริบทเกิดจากว่าพื้นที่นั้นมีความเหมาะสมอย่างไร ทฤษฎีใหม่คือเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่บริหารจัดการน้ำนะครับ คือเรื่องของน้ำเนี่ยจะต้องมีเพียงพอในการทำเกษตรทั้งปี เพราะฉะนั้นเราทำทฤษฎีใหม่เพื่ออะไรเพื่อ ป้องกันการขาดแคลน ขาดแคลนคืออะไรในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดภัยแล้งจะเกิดน้ำท่วมไหมแต่วันนี้เราทำเป็นภูมิคุ้มกันป้องกันตัวเรา เรามีการบริหารจัดการเรื่องของน้ำคือเรามีน้ำใช้ทั้งปีเรามีการบริหารจัดการพื้นที่พื้นที่เราเนี่ยไม่ได้เยอะนะแต่เราบริหารจัดการแล้วก็ให้มันมีผลผลิต ที่จะหล่อเลี้ยงครอบครัวเราได้ทั้งปี นะมีนาข้าวเห็นไหมทั้งมีทำไมต้องมีนาข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่าต้องเอามีไว้ให้ให้สามารถหล่อเลี้ยงครอบครัวเราได้ทั้งทั้งทั้งปีอย่างนี้ครับนี่คือทฤษฎีใหม่นะครับป้องกันในเรื่องของการขาดแคลนอันต่อมาก็คือว่า เราสามารถที่จะ สร้างอะไรมูลค่าจากสิ่งที่เรามีอยู่ให้มันสามารถมีมูลค่าเพิ่มได้เพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนโดยลดปัจจัยการพึ่งพาภายนอกให้มากที่สุดนี่คือเรื่องของทฤษฎีใหม่นะครับ
ค่ะ แล้วพ่อได้นำเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ในในไร่แสนดียังไงบ้างคะ
ก็ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะมันเป็นพื้นที่แห้งแล้งการที่คุณพ่อบอกว่าเมื่อกี้อธิบายเรื่องความหมายของคำว่าทฤษฎีใหม่แล้วใช่ไหมครับจากนั้นเราก็เอามาลงมือทำที่นี่ที่นี่คือเราบริหารจัดการน้ำน้ำเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราอยู่นอกเขตชลประทานเราต้องมีน้ำเพราะฉะนั้นพ่อบรรจงจะมีแหล่งน้ำเพียงพอในการทำเกษตรทั้งปีมีบ่ออยู่สองบ่อมีบ่อบาดาลอีกสองบ่อเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาภัยแล้งหรือน้ำท่วมน้ำท่วมไม่มีอยู่แล้วในพื้นที่ตรงนี้นะครับพ่อบรรจงจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเลยนะครับเพราะบรรจงมีพื้นที่ในเรื่องของการทำนาสามารถทำนาได้ทั้งปีเลยแล้วจากนั้นเห็นไหมครับเราปลูกพืชผสมผสานเป็นแหล่งอาหารให้พวกเราทั้งในเรื่องของพืชปศุสัตว์ประมง ก็คืออะไรลดอาการขาดแคลนแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวเราเพราะฉะนั้นเวลาเกิดวิกฤตอะไรปัญหาขึ้นมาเนี่ย ครอบครัวของไร่แสนดีไม่ได้เดือดร้อนหรือว่าถ้าเดือดร้อนก็เดือดร้อนน้อยที่สุด นี่นี่คือหลักการที่ที่ที่พ่อบรรจงนำมาใช้ตรงนี้แล้วก็ทำให้เกิดมีรายได้ นะครับมีรายได้มีภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวแล้วก็ เราพึ่งพาตนเองแล้วเวลานี้นะครับการที่เราน้อมน้อมนำแนวทางทฤษฎีใหม่มาใช้ตรงนี้นะทำให้เราเป็นผู้ให้ คือเราสิ่งที่เราทำเราได้แบ่งปันให้กับ ให้กับสมาชิก ได้แบ่งปันให้กับคนในชุมชน เห็นไหมฮะว่าถ้าพวกเราได้ลงมือปฏิบัติตามหลักการของทฤษฎีใหม่แล้วเนี่ย พ่อบรรจงเชื่อว่านะคนไทยเรา เมืองไทยเราเนี่ยจะน่าอยู่แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนแน่นอนครับ
ค่ะแล้วต่อไปนะคะอยากให้พ่ออธิบายแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับคุณพ่อ
คำว่าพอพอเพียงเนี่ยบางครั้งเราตีความหมายไม่เหมือนกันนะหลากหลาย <laughs> ฟังมาเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันแต่ในแนวความคิดของพ่อบรรจงพอพอ พอก็คือพอเพียงก็คือเพียง คำว่าพอเพียงก็เพียงเท่านี้แหละ คำว่าเท่านี้แหละคืออะไรเพียงตามศักยภาพของตัวเราในการทำเรามีขีดลิมิตความสามารถในการทำหรือการลงทุนหรือการทำเกษตรแบบนี้แหละอย่างพ่อบรรจงมีพ่อบรรจงก็ทำอยู่ในลิมิตของพ่อบรรจงทำนะพยายามอย่าไปก่อเกิดกำเนิดเกินกำเนิดหนี้ให้มากคำว่าหนี้ตรงนี้เป็นได้ไหมเป็นได้นะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแต่ว่า เมื่อเป็นแล้วตัวเองต้องสามารถรับผิดชอบและสามารถไปใช้หนี้ได้เพราะฉะนั้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีทั้งหมดเก้าขั้นด้วยกันเก้าขั้นนะเก้าขั้นเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของอ่าการมีอยู่มีกินเห็นไหมครับพ่อบรรจงสร้างตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อเป็นรากฐานความมั่นคงให้กับครอบครัวมีแหล่งอาหารให้ให้หล่อเลี้ยงครอบครัวพ่อบรรจงนะครับ อันต่อมามีมีกินแล้วมีอยู่ไหมมีอยู่เห็นไหมครับบ้านพักอะไรเราไม่ต้องไปกู้มาเป็นล้านสองล้านใช่ไหมครับเห็นพ่อบรรจงอยู่ไหม อยู่แบบ อยู่แบบพอแบบพอดีอ่ะคือใช้ไม้ไผ่มาสร้างบ้านอย่างที่หนูเห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เห็นไหมพ่อบรรจงมีมีทรัพยากรคือไผ่พ่อบรรจงมาสร้างบ้านมาสร้างเล้าไก่มาทำหอประชุมมาทำโรงอาหาร อยู่ได้ไหม
อยู่ได้ค่ะ
เย็นสบายไหมเห็นไหมครับเราก็อาศัยสิ่งที่เรามีอยู่ไหม มีอยู่มีกินมีพอเพียงแล้วก็มีความสุข พอมีความสุขพวกเราก็เกิดการแบ่งปันพอแบ่งปันเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องป้องกันอีกตัวหนึ่งก็คือว่า ทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยเรารู้ไหมว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เมื่อไม่รู้เรารู้จักแปรรูปเก็บไว้เวลาที่มันมีเยอะอย่างเช่นหน้าฝนหน่อไม้เยอะไหมเห็นหนูหนูมาเห็นหน่อไม้เยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เยอะถ้าเกิดเราไม่รู้จักการแปรรูปไว้เนี่ย เราก็จะไม่ เขาเรียกวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ไม่รู้ใช่ไหมครับเราก็แปรรูปเก็บไว้แล้วพอรูปเก็บไว้เวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเราสามารถหยิบตรงนี้มาเป็นแหล่งอาหารเราได้ ต่อมาก็คือการสร้างเครือข่ายและการทำการตลาดนะครับ นี่คือนี่คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพราะฉะนั้นน่ะ ทั้งหมดมีเก้าขั้นค่อยๆไล่ไล่ไปตามลำดับนะครับนะมันมีเป็นเป็นเป็นสามขั้นของทฤษฎีใหม่นะครับ ถ้าทุกคนสามารถที่จะน้อมนำแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปลงมือปฏิบัติก็จะสามารถได้เข้าใจเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นแล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้นะครับแล้วก็ลดปัจจัยการพึ่งพาภายนอกเพราะฉะนั้นนี่แหละเขาเรียกว่ารากฐานความมั่นคงการสร้างความยั่งยืนจะก่อเกิดก็คือเรื่องของหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ค่ะแล้วพ่อได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในไร่อย่างไรบ้างคะ
พ่อก็ สร้างแหล่งอาหาร เนี่ยฮะด้านพืชพวกพ่อปลูกพืชเกี่ยวกับอาหารทั้งหมดเลยนะพืชเกี่ยวกับอาหารพืชเกี่ยวกับสมุนไพรที่สามารถที่จะใช้รักษารักษาตัวเองได้ในขณะที่แบบไม่ได้เป็นอะไรมากมายใช่ไหมครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยอะไรที่เป็นปัจจัยแรกเราก็ทำก่อน นะครับมีแหล่งอาหารนะครับอพออยู่พอกินนะครับพยายามลดปัญหาเรื่องก็คือเรื่องของการเป็นหนี้นี่แหละ แต่ถามว่าพ่อบรรจงเป็นหนี้ไหมก็เป็นแต่ว่าไม่ได้เป็นมากนะครับแต่สามารถที่จะ คือศักยภาพตัวเราใช้ได้แล้วก็เราก็ แล้วก็เป็นประมาณนั้นอย่างนี้นะ จากนั้นก็ การเป็นอยู่ของพ่อนะครับที่อยู่อาศัยมีไหมมี ก็คืออะไรพยายามจะบอกทุกคนว่า อัน ผมปลูกไผ่ไหมไร่แสนดีปลูกไผ่ขั้นจะไปสร้างบ้านหลังง่ายๆสองล้านสามล้านจากอิฐจากปูนมันบ่คือ เห็นไหมแต่ค่อยสร้างจาก ไม้ไผ่เห็นไหมค่อยสร้างจากหอประชุมจากไม้ไผ่ค่อยสร้างอะไรโรงอาหารจากไม้ไผ่นั่นคือสิ่งเอาสิ่งที่มีอยู่มาประดิษฐ์ประดอยนะครับแล้วก็สร้างมูลค่าให้เกิดขึ้น จากสิ่งที่เรามีอยู่ตรงนี้แหละครับก็สร้างก่อเกิดให้เป็นทั้งรายได้นะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองแล้วก็สามารถที่จะอยู่อย่างอย่างแบบยั่งยืนไม่ต้องลงทุนอะไรบ่อยๆนะครับตรงนี้แหละแล้วก็ พยายามเดินก็เรียกว่าใช้ชีวิต แบบสมถะไม่ฟุ้งเฟ้อนะครับ ไม่ อะไรล่ะไม่สุรุ่ยสุร่ายประมาณนี้นะครับให้อยู่ในในกรอบของความพอดีเราในทีนี้ชีวิตเรามันก็จะมีความสุขนอนหลับสบายนะนะประมาณนี้ครับ
ก่อนอื่นก็อยากถามคุณพ่อนะคะว่า
ครับ
ที่มาหรือว่าจุดเริ่มต้นในการทำไร่นี้ก็คืออะไรคะ
ก็อยากจะเล่าให้ลูกๆฟังนะครับว่าก่อนที่จะมาทำไร่เนี่ยแต่ก่อนพ่อบรรจงก็ทำงานอยู่กรุงเทพมหานคร ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยกระทั่งจบปริญญาตรีจากรามคำแหงนะครับ ทีนี้ในช่วงที่ ทำงานไปด้วยนะครับจริงๆประสบการณ์ในการทำงานของตัวเองเนี่ยยี่สิบห้าปี แต่ในช่วงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เนี่ยก็เลยได้ศึกษาแนวทางตามพระราชดำริของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าในเรื่องของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่แนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ศาสตร์พระราชา พอฟังไปแล้วปรากฏว่า เกิดความ มันเหมือนกับมีความรู้สึกขึ้นมาทันทีว่า ในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งเรากำลังทำอะไรอยู่ คือเรากำลังทำเพื่อครอบครัวของเราคือพ่อบรรจงก็ยอมรับนะครับว่าเราทำงานต้องมีเงินเดือนนะมีตำแหน่งหน้าที่ มีเขาเรียกว่ารายได้ไม่เคยขาดเลยแหละนะครับแล้วก็ช่วยหล่อเลี้ยงครอบครัวได้แต่ความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า แล้วในฐานะที่เกิดขึ้นมาเป็นคนไทยคนหนึ่งนะเราจะมาทำเอาความสามารถของเรามาอยู่แค่นี้เหรอทำไมเราไม่เอาความรู้ความสามารถของเราเนี่ยไปช่วยพี่น้องเกษตรกร ที่กำลังลำบากมากขึ้น พ่อบรรจงก็เลย หลังจากที่ฟังพระราชดำริเนี่ยจำได้คือสี่ธันวา นะครับก็เริ่มศึกษาแนวทางการทำเกษตรนะครับในช่วงที่ว่างจากการทำงานเนี่ยก็มาศึกษา ช่วงแรกก็คืออ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือเรื่องเกษตร พออ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็ เขาจะมีแต่คนเก่งๆในหนังสือใช่ไหมครับ ก็เดินทางนะครับแทนที่แต่ก่อนนะเสาร์อาทิตย์เนี่ย ไปไหนครับไปห้างพาลูกไปดูหนังไปกิน เค เอฟ ซี ไป อ่าไปเที่ยวอ่ะพูดง่ายๆแต่ก็เปลี่ยนชีวิตเลยจากการที่เราไปห้างไปศึกษาเรื่องของเกษตร ในทั่วประเทศไทยเลยเดินทางไปใครเก่งเรื่องอะไรไปศึกษา พอศึกษาเสร็จเนี่ยมันเกิดความรู้สึกแล้วก็ไปเห็น ไปเห็นปราชญ์ผู้รู้ที่ท่านทำมาแล้วนะครับเห็นรอยยิ้มเห็นความสุขท่านแล้วเนี่ยเอ๊ะเราก็คิดว่าเอ๊ะ เอ๊ะทำไงเราจะทำอย่างนี้ได้ทำแล้วเนี่ยมันเกิดความสุขและสิ่งสำคัญคือเราสามารถเอาองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในชุมชนได้ วันหนึ่ง อ่าพอเราไปเห็นแล้วเราจะต้องบอกกับตัวว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องน้อมนำแนวทางของพระองค์ท่านเนี่ยไปทำเหมือนกับท่านผู้รู้ปราชญ์ตรงนี้ให้ได้นะครับ
หลังจากที่คุณพ่อได้เริ่มทำไร่แสนดีนะคะอยากจะทราบว่าคุณพ่อพบเจอกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรบ้างคะในระหว่างการเริ่มดำเนินการค่ะ
ครับ ปัญหาใหญ่ของพ่อบรรจงที่นี่ก็คือ อันดับแรกคือปัญหาเรื่องน้ำเพราะว่าเราไม่มีน้ำในน้ำที่จะมาแบบห้วยหนองคลองบึงพูดง่ายๆคืออยู่นอกเขตชลประทาน มีปัญหาเรื่องน้ำ มีปัญหาเรื่องดิน ดินที่นี่จะเป็นดินทรายดินที่ขาดความสมบูรณ์ เวลาจะปลูกอะไรลำบากมากไม่ค่อยเติบโตต่อมาคือปัญหาเรื่อง สาธารณูปพื้นฐานคือไฟฟ้า ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ นะครับลำบากแล้วก็ถนนหนทางเข้ามาก็ลำบาก เป็นหลุมเป็นบ่อพูดง่ายๆถูกโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะจากระยะทางจากหมู่บ้านมาที่นี่สองกิโล มีปัญหาใหญ่ของที่นี่เลย
แล้ววิธีการแก้ปัญหาของคุณพ่อแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
พ่อบรรจงเนี่ยต้องบอกว่า พยายามอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาเรื่องน้ำเนี่ย พอดีโชคดีพอทำเกษตรไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าตัวเองได้ ได้รู้จักกับสำนักงานสถานีพัฒนาที่ดิน ก็เลยไปขอบ่อกิ๋ว บ่อกิ๋วคือการขุดเป็นบ่อขึ้นมาโดยที่ เราจ่ายเงินสมทบแค่ สองพันห้าร้อย บาท ปกติเนี่ยพ่อบรรจงขุดบ่อลงทุนขุดบ่อที่โน่น หกหมื่น นะ พวกเองเลย หกหมื่น ไม่รู้ว่ามีหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยไงพอเราไปรู้ว่ามีหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเนี่ยก็เลยไปขุดไปขอ ท่านก็จ่ายแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับได้มาบ่อหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คิวนั่นคือเรื่องน้ำนะได้บ่อขึ้นมายอมเสียสละพื้นที่เลยเพื่อให้มีน้ำ ต่อมาเมื่อเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยพ่อบรรจงได้ไป รู้จักกับหน่วยงาน สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพิ่นขุดเจาะบ่อบาดาล พ่อบรรจงก็เลยรวบรวมสมาชิกเพื่อไปขอบ่อบาดาล นะครับก็ได้บอกโครงการมาเป็นครั้งแรกนะที่ที่ยื่นไปแล้วก็ท่านก็ทำโครงการปรากฏว่าเออดี ได้บ่อบาดาลขนาดหกนิ้วใช่ไหม คือพื้นที่นี่ตรงนี้ แม้ว่าจะไม่มีห้วยหนองคลองบึงอยู่นอกเขตบาดาลแต่ว่าเรามีน้ำบาดาลที่ดี คือเจาะลงไปแล้วสามารถดื่มดื่มได้เลยครับนะเป็นน้ำที่ดีมากเลย ก็เลยเรื่องแหล่งน้ำโอ้โหแบบ ดีใจนะครับคือเรามีพระแม่ธรณีมีน้ำใต้ดินมีคือบ่อบาดาล มีบ่อกิ๋วนะครับอ่าก็ได้มาแล้วมีน้ำมีน้ำเพียงพอแล้วดิน เพราะบรรจงเป็นหมอดินก็เลย ศึกษาเรื่องดินก็เลยมีการปรับปรุงดินคือผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองมีการทำน้ำหมักชีวภาพเองแล้วก็มีปลูกพืชเขาเรียกว่าหญ้าแฝก มีปลูกไผ่เห็นไหมกันกันเขาเรียกว่าเป็นแนวกันชนแล้วก็กันการพังทลายของดิน แล้วก็มีการเลือกทำเกษตรอินทรีย์นะครับไม่ ไม่มีการใช้เคมีใดๆเลยนะครับก็เลยทำให้ดินค่อยๆค่อยๆดีขึ้นต่อมาเรื่องไฟฟ้า ก็เข้าไปขอสนับสนุนจากไฟฟ้า พอเรารวมกลุ่มกันได้เข้มแข็งนะครับ พ่อบรรจงเนี่ยเน้นย้ำให้นักศึกษาตรงนี้นะเก่งคนเดียวเนี่ยไปยากแต่ถ้าเรารวมกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วทำงานแบบกลุ่มนะมันจะง่ายก็เลยไปขอไฟฟ้าแล้วก็ไปประชาคมที่อบตได้ไฟฟ้ามาครับ
ต่อไปนะคะ
อืม
ก็จะให้คุณพ่อพาไปชมไร่แสนดีนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วคุณพ่อทำอะไรบ้างค่ะ
โอเคครับมาเลยครับ นี่แหละบ่อขิวอ่ะบ่อที่พัฒนาที่ดินสมทบ สองพันห้าร้อย เห็นไหมมีน้ำมีน้ำทั้งปีเลย อันนี้เขาก็จะเรียกปลาเนาะ อันนู้นนาข้าว นาข้าวนะครับ
นาข้าวก็ใช้น้ำจากตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใช้ได้ทั้งปี เอาแขกมามาเร็ว ไม่ทุกวันนี้แหละ คือชีวิตแบบ มีอยู่มีกินนะมีอยู่มีกินแล้วก็มีทำบุญได้แบ่งปันให้กับญาติพี่น้องหรือสมาชิกเข้ามาแล้วตรงนี้ก็เลยเป็นลักษณะว่าพอพอเราทำได้สำเร็จก็จะมีชาวบ้านเนี่ยเข้ามา อยากเรียนรู้ เขาเรียกว่าที่นี่คือพ่อบรรจงก็สร้างให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อเป็นทางเลือกให้ชาวบ้านว่า อันชาวบ้านปลูกอ้อยก็เป็นจังซี่ล่ะปลูกมันก็เป็นจังซี่ล่ะแต่ถ้าเกิดอยากเฮ็ดแบบไร่แสนดีไหมมีบักฮุงกินมีบักนาวกินมีนนมีนี่เนี่ยให้มาเรียนอยู่หม้องนี้พอเพิ่นเข้ามาเขาก็รวบรวมขึ้นจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน นี่ก็เล่าให้นักศึกษาฟังนะมีโอกาสได้เข้าเฝ้า นะครับทั้งในส่วนของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่สิบในวันพืชมงคลก็ไปรับโล่พระราชทานจากพระองค์ท่าน ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับเป็นตัวแทนของแผ่นดินในวันดินโลกปีหกห้าที่ผ่านมา นี่ก็ถือว่า ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดนะครับของของคุณชื่อบรรจงแสนยมูลแล้วก็ของไร่แสนดีเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ มีโอกาสตั้งแต่ วันที่ลำบาก นะครับแต่การตั้งแต่วันที่ตัดสินใจมาทำเกษตร แล้วก็วันที่ลำบากสุดจนกระทั่งสามารถที่จะ พัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาพื้นที่พัฒนากลุ่มเครือข่ายพัฒนาชุมชนขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ ภูมิใจครับและดีใจมากๆเลยดีใจที่น้องๆนิสิตนักศึกษานะครับได้คัดเลือกตรงนี้เพื่อที่จะถ่ายทอดออกไปให้ให้กับนักศึกษาคณะอาจารย์ ได้รับรู้ถึงที่มาที่ไปของไร่แสนดีตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนักศึกษาทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็หวังเป็นหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะมันจงหวังยิ่งว่าไร่แสนดีตรงนี้จะเกิดประโยชน์คุณาการคุณอุป หลายๆคุณอุปการนะครับแก่นักศึกษา กับคณะอาจารย์นะครับ มาใช้ประโยชน์นะครับยินดีมากๆเลยขอบคุณนักศึกษาขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆครับ